ใส่แต่ไม่มีผ้าใส่
ตอนนี้เราก็นั่งรถไฟนะฮะ
ไม่เป็นไร เดียว
รถไฟฟ้าสายสีทอง ไปไอคอนสยาม
เนี่ยนะกล้องมันจะอยู่หน้า
เป็นรถไฟขบวนเล็กๆนะครับมีแค่2ตู้นะฮะ
ที่เวลาเข้าโค้งรถ
นู่นนะเรามองเห็นแล้วนะไอคอนสยาม
ใช่ ล้อยางไอ้นั่นล้อ
นี่มันมาถ่ายคน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เป็นตรงเนี้ยแต่มันล้มมาตรงยาง แต่ล้อยางวิ่ง
ชื่อสายรถไฟสายสีทองนะสถานีเจริญนครนะเพียงหนึ่งสถานีจากกรุงธนบุรีนะฮะ
ว่าทำไม แค่นี้นะ ก็มีความเชื่อม
ถึงแล้วนะ
ก็จะชอบกดอย่างนี้นะไม่ได้ติด
เสีย20 บาทครับ 20 บาท15 บาท
ข้างหน้าก็เป็นโรงพยาบาลตากสิน
ได้ถึงแล้วปะ
นี่นะชานชาลาที่1เจริญนคร เป็นขบวนรถไฟ สายสีทองนะนี่นะครับสีทองชัดๆเลยนะตัวอาคารเอ้ยไม่ใช่ตัวรถเนาะนะฮะ ไปเราเดินไปนะฮะ เดินไปไอคอนสยามกัน เดี๋ยวเราต้องไปตื้อบัตรออกตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ แล้วเราก็จะเดินเข้าห้าง คือการก่อสร้างมันยังไม่แล้วเสร็จ 100% นะครับทุกคน ตอนนี้ก็ยังเห็นเจ้าหน้าที่นะขมักเขม้นในการทำงานอยู่ตลอดนะฮะ นี่ก็คือไอคอนสยามนะครับถึงแล้วนะฮะ นู่นป้ายใหญ่อยู่ข้างบนนู่นนะฮะ นี่คือป้ายทางเข้านะฮะ เมื่อมองย้อนกลับไปที่สถานีนะฮะ ข้างล่างสวยมากเลยนะครับ ตอนนี้รถไฟฟ้าจากไอคอนสยามก็มาเทียบท่าที่สถานีกรุงธนบุรี เราก็จะต้องลงนะ เดินลงนะ ก็เป็นสถานีกรุงธนบุรีนะครับสถานีเชื่อมต่อรถไฟฟ้า BTS นะฮะ ต่อไปเราก็จะต้องไปตีตั๋วนะฮะเพื่อเดินทางไปต่อทาง สีลมต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าเมื่อกี้นะเรามาจากรถไฟฟ้าสายสีทอง ตรงนี้ก็เป็นห้อง ตั๋วโดยสารนะครับที่เราจะตีตั๋วนะฮะไปทางสีลมนะครับ เราก็จะ ไปนะฮะศาลาแดงขึ้นตรงนี้ก็ได้นะฮะ ก็คือขึ้นไปทางสถานีสนามกีฬานั่นเอง เดี๋ยวนี้ฝั่งธนเต็มไปด้วยคอนโดนะฮะทุกคน คอนโดเกิดใหม่ที่อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้านะฮะ มาแล้วนะฮะ